สนับสนุนโดย ควิกแสบแสบเข้าเส้น
ใครจี๊ดได้ใจอยากกดไลค์แล้วได้ iPhone ห้า ขยับมาใกล้ ๆ เลย เพียงพิมพ์ค้นหา Quick แสบหรือพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ควิกแสบ กดไลค์แฟนเพจชวนเพื่อนมาเล่นแอป Shuu and Vamp จี๊ดได้ใจสไตล์ Quick แสบใครคิดว่าแสบพอคลิกมาเล่นกันเลย ทุกโหวตหรือทุกคอมเมนต์มีค่าเท่ากับ หนึ่ง สิทธิ์ต้องเล่นรวมกันขั้นต่ำ สามสิบ สิทธิ์หรือมากกว่านั้นในการลุ้นรางวัล iPhone ห้า ไปอินเทรนด์ก่อนใครสำหรับคนที่พลาด iPhone ห้า รับสิทธิ์ลุ้น Meet and Greet ห้า รางวัล พร้อมพาเพื่อนไปแสบได้อีกรางวัลละ หนึ่ง คน และ Quick แสบรสที่ใช่ไปกินฟรีตลอด หนึ่ง เดือน ยิ่งโหวตมาก เม้นมาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก รีบหน่อยนะ เราแจกแค่ สอง เครื่องเท่านั้น โอ้ เวลาแสบๆแบบนี้ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง
สั้นค่ะ ยาวนะคะ ยาวมากเมื่อกี้
อ่าวันนี้นะคะกู๊ดก็มาทำรายการ You Live นะคะตั้งแต่บ่ายสองแล้ว เพราะว่า ต้องมาแต่งหน้าก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะแต่งหน้าแบบว่านานมากลงรายละเอียดเยอะมากนะคะ ดูจากตอนนี้นะคะขนตามาเป็นกันศาสตร์เลยนะคะ พอแต่งหน้าอะไรเสร็จนะคะ พอถึงสี่โมงนะคะเราก็ต้องเข้าไปทำรายการนะคะ พี่เขาก็จะบีบก่อนว่าเนี่ยเดี๋ยวน้องกูนะวันนี้มีเกมอะไรมาให้เล่นเนี่ยเขาก็จะบีบก่อนนะคะ แล้วก็จะพูดกันว่าเดี๋ยวฉันพูดอันนี้นะ เดี๋ยวเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเตรียมกันก่อน เสร็จแล้วก็เวลาทำรายการ ก็รู้สึกแบบว่าตื่นเต้นนิดนึง เพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นเป็นงานใหม่ของเราที่ว่า เพราะว่ายังไม่เคยทำรายการสดนะคะ ก็เลยรู้สึกแบบตอนแรกก็ตื่นเต้น แต่ว่าตอนนี้ก็ทำมาได้สักประมาณ อาทิตย์หนึ่งละ ก็เริ่มคุ้นเคยแล้วนะคะ กับช่วงของแต่ละช่วงของรายการ You Live แล้วก็รายการ You Live นะคะ ก็จะเกี่ยวกับ การอัปเดตข่าวสารของศิลปินนะคะ แบบสดสดร้อนๆเลย แล้วก็มีการอัปเดตเพลงนะคะ มีให้เพื่อนๆเนี่ยส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาร่วมสนุกกัน มาตอบคำถามก็จะได้รางวัลนะคะ รางวัลก็จะเก๋มากเลย แบบอย่างเช่นวันนี้นะคะ แบบมันจะมีรางวัลล่มอะไรเงี้ย แต่ที่จริงอ่ะด้ามมันอ่ะเป็นดาบเหมือนดาบ กูก็หยิบมาอะไรมันใช่ดาบไม่ได้พอหยิบขึ้นมามันก็เป็นล่มอะไรเงี้ย รางวัลเขาจะแบบ เก๋ๆนะ แบบดูมีอะไรอะไรเงี้ย ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ มาเล่นกัน แบบส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะคะ ทาง You Live ก็สามารถติดตามได้ทุก สี่โมงเย็นนะคะ ทุกวันเลยจันทร์ถึงศุกร์ ระหว่างที่ทำงานร่วมงานกับเพื่อนๆนะคะก็ ก็จะมีแบบว่าเวลาพักเบรกเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการแบบประสานงานกันนิดนึงแบบเดี๋ยวกูต้องพูดตรงนี้นะสปอนเซอร์เนี่ยเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะก็จะมีพี่ทีมงานเนี่ยมาแบบคอมเมนต์เราว่าเราไม่ดีตรงไหนหรือเปล่าเราต้องแก้ไขอะไรไหมกูก็จะจำคำที่พี่เขาพูดนะคะแล้วก็เอาไปปรับปรุงพอมาอีกวันหนึ่งกูก็แบบพี่เขาก็มาชมว่าดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย รายการก็จะสนุกสนุกนะคะ จะมีแบบเพลงเยอะมากเลย พิธีกรไม่ค่อยได้พูดหรอกอย่างน้อยก็แบบมีให้เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็จะมีแบบการอัปเดตข่าวสารนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบรู้ก่อนใครอะถ้ามาดูรายการเนี้ย
ไม่คือแบบ
ไปต่อไม่ถูกเลยว่ะ
คือไม่พูดอะไรเพราะว่าอย่างเงี้ย
คือไปต่อไม่ถูก คือจริงๆเนี่ยคือหลายๆคนน่ะ
หยุดหยุดหยุด คือจริงๆแล้วจะบอกว่ากินปากไม่ได้ล้อเล่น
ครับผม
ไม่สามารถจะมาล้อเล่น
ถูกต้องครับ
คือจริงๆแล้ว
ค่ะก็จุดที่ยังกังวลนะคะในการเป็นพิธีกรสดก็คือ การพูดแบบสโลแกนสปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะโดนว่าบ่อยมากคือแบบพี่เขาจะแบบเนี่ยกู๊ดจะต้องพูดชัดๆนะตรงเนี้ยอย่ายืดเยื้อคือต้องพูดให้มันชัดเจนไปเลยอันนี้ก็จะโดนบ่อยมากเลยกูก็ต้องแบบ คราวนี้เอาเลยตืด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 แบบกระชับว่องไวมากใช่ค่ะแล้วก็อย่างข้อข้อที่กังวล ก็คือเหมือนกับว่า เวลาที่เข้ารายการนะคะถ้ากูไม่ได้อ่านสคริปต์ก่อนอะจะเหมือนกับว่าลน คือจะต้องมาแบบให้ตรงเวลาค่ะจะต้องมีวินัยในตัวเองมากคือมาตรงเวลาเสร็จพี่ๆจะได้ทันพี่ๆเขามาบีบเราเราก็จะได้อ่านสคริปต์ก่อนเพื่อให้มันเหมือนเข้าหัวเราเวลาเข้ารายการเนี่ยจะได้ไม่ต้องมานั่งอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้แบบพูดสื่อสารแบบเป็นธรรมชาติไปเลย
ที่จะต้องก่อนมาอยู่ไรนะคะ
วันนี้
เลยจ้ะ
วันนี้ใส่สีอะไร
วันนี้สีอะไรนะคะ สีน้ำเงินนะคะ วันจันทร์อังคารสีเขียวนะคะ วันพุธสีม่วงอะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วเขาน่าจะทำมาเจ็ดสี
ก็เพื่อนๆที่ทำพิธีกรกับกูนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือเหมือนกับว่า พอพอหลังที่ทำรายการเสร็จนะคะ ก็จะมีถามกันว่าวันนี้แบบโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็จะแบบดีแล้วดีแล้ว อันนี้คือแบบว่าให้เราแบบใจดีไปนะคะ แต่บางคนเนี่ยก็แบบเตือนว่าเออเนี่ยกูดพูดไม่ชัดนะกูดแบบ ตรงนี้ลืมแต่ไม่เป็นไรวันหลังเอาใหม่อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีแบบคอมเมนต์กันไปแก้ไขข้อผิดพลาดนู่นนี่นั่น
นี่ น้องแพรกับน้องกู๊ดนะครับทำรายการอยู่นะครับผมมี
ก็ที่บ้านกูนะคะก็โอ้โหคราวนี้ดูกันทั้งครอบครัวเลยนะคะ คือเหมือนกับว่าคุณยายก็เหมือนแบบ ตอนแรกก็ดูช่องยาอยู่แล้ว ตอนนี้ดูช่องยูด้วยอะสดแบบมีทีวีสองจอตรงนี้เลยไหมคุณยายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบติดตามผลงานของหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ติดตามผลงานของลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเปิดดูทั้งวันเลยคือ ถึงเขาจะแบบไม่หันมองเลยเขาก็เปิดทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยพอหลานมาเขาได้แบบจ้องหน้าทีวีแล้วก็แบบบางทีกลับบ้านไปก็มีอัดวิดีโอให้ดูด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเราก็รู้สึกดีนะอะไร เขาก็เป็นห่วงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครจี๊ดได้ใจอยากกดไลค์แล้วได้ iPhone ห้า ขยับมาใกล้ ๆ เลย เพียงพิมพ์ค้นหา Quick แสบหรือพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ควิกแสบ กดไลค์แฟนเพจชวนเพื่อนมาเล่นแอป Shuu and Vamp จี๊ดได้ใจสไตล์ Quick แสบใครคิดว่าแสบพอคลิกมาเล่นกันเลย ทุกโหวตหรือทุกคอมเมนต์มีค่าเท่ากับ หนึ่ง สิทธิ์ต้องเล่นรวมกันขั้นต่ำ สามสิบ สิทธิ์หรือมากกว่านั้นในการลุ้นรางวัล iPhone ห้า ไปอินเทรนด์ก่อนใครสำหรับคนที่พลาด iPhone ห้า รับสิทธิ์ลุ้น Meet and Greet ห้า รางวัล พร้อมพาเพื่อนไปแสบได้อีกรางวัลละ หนึ่ง คน และ Quick แสบรสที่ใช่ไปกินฟรีตลอด หนึ่ง เดือน ยิ่งโหวตมาก เม้นมาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก รีบหน่อยนะ เราแจกแค่ สอง เครื่องเท่านั้น โอ้ เวลาแสบๆแบบนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง
เรามีงานมีการแล้วนะเราก็แบบรู้สึกดีมากกว่าที่จะแบบมานั่งว่ามันเยอะเกินไปอ่ะเบื่อจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะกูเป็นคนที่แบบอยู่ว่างไม่ได้อ่ะคือจะต้องมีอะไรทำตลอดอยากให้ทำหน้าที่ของตัวเองเนี่ยให้ดีที่สุดเพราะว่าพ่อแม่อยากให้ลูกเป็นคนดีแน่นอนอันดับหนึ่ง